สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ฟาร์มคุณดินนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเทคนิคการใช้เชื้อ บี ที นะครับ แล้วก็ บิวเรียผสมเมทาไดเซียมนะครับ ในการกำจัดนะครับ หนอนแมลงขาข้อต่างๆนะครับ รวมถึงหนอนที่ บริเวณยอดและฝักของข้าวโพดอ่อนนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเทคนิคการใช้เฉพาะส่วนของเชื้อขยายนะครับ อัตราการใช้ก็จะเป็น หนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ ฉีดตอนเย็นช่วงที่มีความชื้นเยอะๆ ทั้งสามตัวนี้เราสามารถใช้ร่วมกันได้นะครับ ในอัตราเท่าๆกัน ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ สำหรับเทคนิคการใช้ของผมนะครับ ผมจะใช้ร่วมกับ Green Life Garden ซึ่งเป็นจุลินทรีย์ธรรมชาตินะครับ ผมจะเพิ่มไป สิบ ซีซี นะครับ ต่อจุลินทรีย์ บิวเรีย หรือ บี ที หรือเมทาไดเซียมที่เราใช้รวมกันนะครับ หนึ่งร้อย ซีซี ผสมน้ำ ยี่สิบ ลิตร แล้วก็ใช้ สารดูดซึมนะครับ สารจับใบนะครับ ควบคู่ไปด้วยนะครับ ผมจะฉีดทุกๆสามวันนะครับ และอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ คือเวลาที่เราฉีดไปนะครับ มันจะมีหนอนที่เป็นตัวโตนะครับ ซึ่ง มีความอดทนและเชื้อไม่สามารถทำลายได้นะครับ ให้เราทำการเขี่ยหนอนนะครับ หลังการที่เราเขี่ยนะครับ เมื่อเขาตายนะครับ ก็ให้วางไว้ที่บริเวณยอดใบนะครับ เชื้อราที่เราฉีดเข้าไปนะครับ เขาก็จะไปขยายสปอร์เพิ่มในตัวแมลงที่ตายหรือหนอนที่ตายนะครับ ทำให้แมลงตัวอื่นที่มาโดนมากัดมากินนะครับ สามารถรับเชื้อตัวนี้ต่อไปได้นะครับ แล้วก็ เชื้อรา พวก บี ที นะครับ บิวเรียก็ มีที่อยู่มีที่อาศัยนะครับ ขยายอยู่ใน สปอร์ของสัตว์ที่ตายเนี่ยทำให้อายุของเขามากขึ้นนะครับ ก็มีผลต่อการกำจัดได้ดีขึ้นนะครับ ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะครับ เป็นการประหยัดต้นทุนแล้วก็ปลอดภัยนะครับ แล้วก็ยืดอายุการใช้งานนะครับ เพิ่มประสิทธิภาพของ บี ที นะครับ ขอบคุณครับ